สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Exclusive Health Talk ค่ะรายการสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะทราบหรือไม่คะว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์นะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับการทดสอบหรือสอบเทียบเพื่อให้ได้มาตรฐานและความปลอดภัยค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ค่ะกับวิทยากรค่ะคุณธนสาชินพานุพงศ์วิศวกรปฏิบัติการจากกองวิศวกรรมการแพทย์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะการทดสอบและสอบเทียบเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร
อืมโอเคก็จริงๆแล้วอะค่ะเครื่องมือแพทย์ของเราเนาะมันก็เหมือนกับเครื่องจักรทั่วไปเนี่ยค่ะแต่มันอยู่ในโรงพยาบาลและใช้ในการรักษาอ่าเมื่อกี้ที่ถามเรื่องของความแตกต่างระหว่างการทดสอบสอบเทียบใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วมันอยู่ที่คำนิยามค่ะคือการทดสอบเนี่ยมันคือกระบวนการหรือการวิธีการค่ะในการตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องมือทั้งหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ว่าในส่วนของการสอบเทียบค่ะจริงๆแล้วมันก็คือเป็น subset ย่อยของการทดสอบ อาซึ่งการสอบเทียบค่ะจริงๆแล้วมันก็จะระบุในส่วนของความถูกต้องความแม่นยำของเครื่องมือซึ่งวิธีการนะคะก็จะใช้การเปรียบเทียบค่ากันระหว่างเครื่องมือที่มีมาตรฐานกว่ามีความละเอียดสูงกว่ากับเครื่องมือแพทย์ของเรานั่นเองก็คือจริงๆแล้วคือมันอยู่ที่วัตถุประสงค์
ค่ะ อืม
แล้วก็การสอบเทียบค่ะคือวัตถุประสงค์หลักของมันก็คือให้เราเนี่ยมั่นใจในเรื่องของค่าการวัดของมันส่วนการทดสอบค่ะคือให้เราอะมั่นใจเรื่องของ
อืม
performance ทั้งหมดของเครื่องมือค่ะ
ก็คือเหมือนทดสอบจะใหญ่กว่าเนาะใช่ไหมแล้วสอบเทียบจะอยู่ภายใต้ทดสอบใช่ไหมคะ
อาใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่เลยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะเอ่ออุปกรณ์อะไรบ้างอะคะเครื่องมือชนิดใดบ้างที่เราจะต้องนำมาทดสอบหรือสอบเทียบ
อืมจริงๆแล้วเครื่องมือในโรงพยาบาลทุกเครื่องที่ให้ค่าที่
ค่ะ ค่ะ
ให้ค่าไปแล้วคุณหมอสามารถนำไปวัดวินิจฉัยผลต่างๆได้ค่ะก็ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆอ่าเครื่องมือที่แบบมีทั่วไปตามบ้านเลยเครื่องวัดความดันโลหิต
ค่ะ อ่ามีเหมือนกันที่บ้านมีเหมือนกันใช่
อา ใช่ใช่ไหม คือจริงๆแล้วเครื่องวัดความดันโลหิตอะค่ะสิ่งที่ได้ค่ามาก็คือค่าความดันคือค่า
ค่ะ
systolic diastolic แล้วก็ค่าอ่าอัตราการเต้นของหัวใจเนาะซึ่งค่าพวกนี้ค่ะคุณหมอเขาก็จะไปใช้ในการวัดวินิจฉัยว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นความดันสูงหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เองอะค่ะเราก็ควรที่จะสอบเทียบหรือทดสอบค่าความดันโลหิตว่าสิ่งที่จ่ายออกมาเนี่ยเป็นค่าจริงของเครื่องตัวนั้นหรือไม่อ่าหรือถ้าเกิดเราไปในโรงพยาบาล
ค่ะ
เครื่องที่เจอบ่อยสุดทุกเตียงต้องมีก็คือ infusion pump หรือเครื่องให้สารละลายทางหลอดเลือดดำ
อ๋อ
อาตัวนี้ค่ะ performance หลักของมันน่ะก็คือการจ่ายอัตราการไหลให้กับผู้ป่วยในเรื่องของจ่ายปริมาณน้ำเกลือหรือจ่ายในส่วนของอ่ายาเนาะอาซึ่งอันเนี้ยค่ะเราก็ควรที่จะทราบถึงค่าความแม่นยำของมันว่าสิ่งที่เขาตั้งไปเนี่ยพยาบาลตั้งไว้อะค่ะมันจ่ายตามที่เขาต้องการหรือไม่จริงๆซึ่งสองตัวนี้ค่ะก็จะน่าจะมองเห็นภาพชัดที่สุดอา
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อบางทีเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลเนาะกับเราเพราะว่าเออก็ใช้ๆไปอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันอาจจะได้มาตรฐานตามที่เราเห็นหรือเปล่าอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อาใช่ อาใช่แล้วล่ะค่ะ อาใช่เลย
ซึ่งจริงๆมันมีความจำเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าอยากจะนำมาสอบเทียบทดสอบสอบเทียบเราจะทำยังไงเอ่ย
อืม อาจริงๆแล้วนะคะทางกองวิศวกรรมการแพทย์ของเราเองค่ะก็มีบริการนี้เหมือนกันก็คือบริการทดสอบสอบเทียบเครื่องมือแพทย์แล้วก็เครื่องมือที่ใช้วัดเครื่องมือแพทย์หรือเราเรียกกันว่าเครื่องมือมาตรฐานเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ค่ะ แล้วก็มีช่องทางไหนบ้างคะที่เราสามารถนำมาติดต่อที่นี่ได้เลย หรือว่ามีผ่านทางทางช่องทางไหนบ้าง
อ่า ได้ค่ะก็จริงๆแล้วค่ะช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ของกองวิศวกรรมการแพทย์เพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้อ่าใช่ค่ะแล้วก็หรือถ้าเกิดว่าถ้าเป็นหน่วยงานที่เป็นนิติบุคคลนะคะก็แนะนำให้รับบริการผ่านช่องทาง
ค่ะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ ค่ะ ค่ะ
Bid Portal
อา อันนี้น่าสนใจทีเดียวค่ะช่องทางนี้ค่ะเอาละค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะ สำหรับรายการ Exclusive Health Talk ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการทดสอบสอบเทียบเนาะ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยบางทีเราคิดไม่ถึงว่ามันจะต้องมีการทดสอบด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับรายการวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณวิทยากรค่ะ คุณธนศาสตร์ชินพานุพงศ์ วิศวกรปฏิบัติการจากกองวิศวกรรมการแพทย์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ Exclusive Health Talk ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ